เฮือนเลยเด้อ
อ้าว สอนเด้อ อ้าว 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 ไป เข้ามาเลย ไป ไป มาอยู่เฮือนอยู่ซานเฮาเด้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาเรียนรู้พิธีกรรมส่อนขวัญกันนะคะ อยู่ที่บ้านแดง หมู่ 17 อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความเชื่อเกี่ยวกับพิธีส่อนขวัญนะคะ โดยวันนี้เราจะสัมภาษณ์คุณตาคำสิงห์ค่ะ แนวพิธีส่อนขวัญนี่มันมีมาแต่ตอนไหนเจ้า แบบพ่อใหญ่เชื่อแนวจั่งใดจ้า
บ่ส่อนเอาขวัญคนตกกกไม้ควายชน เพิ่นก็ให้พ่อไปเอิ้นขวัญมา ความประเพณีแต่เฒ่าพ่อใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดแต่กี้ เอิ้นมาเพิ่นก็ทำพิธีผูกคอต่อแขนให้ ให้ขวัญมาอยู่เนื้ออยู่คิง คันผู้ใดตกรถตกเรือ เท่าคุมื้อนี่ละเพิ่นเฮ็ดแถวบ้านเฮา ผู้ใดก็ เพิ่นก็เอิ้นขวัญมา ผู้ใดตกแฮง ก็ทำพิธีสู่เขาเอาขวัญให้แล้วบัดเซา เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้นแหล้ว แต่บ้านเฮา ให้อยู่ดีมีแฮง เพิ่นว่าให้เซา หายไข้หายโซ เพิ่นว่า เพิ่นพาเฮ็ด เบิดเท่านั้นแล้วแนวเพิ่นพาเฮ็ด พอเฮ็ดหั้นก็ได้
สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่ลอง
อายุจักปีแล้วคะ
73
73 โอ้ คุณยายนี่เชื่อว่าการส่อนขวัญนี่มันซ่อยได้อีหลีบ่คะ ในการเอิ้นขวัญกลับคืนมากับอยู่เนื้ออยู่ตัวกับความเชื่อ
ก็ความเชื่อเฮาเนาะ ก็เฮ็ดไปตามความเชื่อหั้นล่ะ อันโบราณเพิ่นพาเฮ็ด
ค่ะ
ก็เลยพากันเฮ็ด ต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่น เฮ็ดไป
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณยายลองค่ะ ที่ให้ความรู้ให้ศึกษาเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรม
เรียนจบ
สวัสดีจ้า
สวัสดี
แม่ยายชื่อหยังจ้า
ชื่อแม่ทองศรี
แม่ทองศรี อายุจักปีแล้วจ้า
80
มื้อนี้หนูมีคำถามเกี่ยวกับแนวพิธีส่อนขวัญมาถามจ้า สมัยก่อนแบบตอนโบราณเขาเจ้าเฮ็ดพิธีส่อนขวัญแบบนี้ในโอกาสหยังแหน่จ้า
ว่าวิธีส่อนขวัญบ่ ถ้าเฮาตกรถตกเรือ หรือเป็นอิหยังจั่งซี้ เฮาก็ไปส่อนขวัญ ก็เพื่อให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุข เอิ้นขวัญมา
อ๋อจ้ะ แบบให้มาอยู่กับเนื้อกับตัวเฮาแบบนี้บ่
จ้า จ้า อ๋อ ก็ให้ จ้า ขวัญเฮานี่มาอยู่กับเนื้อกับตัว วิธีส่อน ก็มีสวิง แล้วก็มีไข่ มีกีบหมากพันกอกยา ลงในหั้น แล้วก็ปั้นข้าว ลงในสวิงหั้น บาดเวลาเฮาไปสอน เฮาไปสอน ผู้หนึ่งก็อยู่ทางหนึ่ง ผู้หนึ่งก็อยู่ทางหนึ่ง ป้องขวัญเข้ามาอยู่ในไข่ ไข่กับปั้นข้าวอยู่ในสวิงน่ะ
จ้ะ
กับกีบหมากพันกอกยา
เฮาต้องไปสอนยามใดจ๊ะ
อันยามแลง
ยามแลง แบบตะเว็นตกดินนี่บ่จ๊ะ มันมีตำนานอยู่บ่พิธีนี้ หรือว่ามัน
ก็มีหั้นแหละเนาะ มันก็มีตำนานตั้งแต่พ่อแต่แม่พู้น ตั้งแต่พู้น แต่พู้น แต่พู้นพู้น เพิ่นพาเฮ็ด เฮาก็เฮ็ด ก็เฮ็ด
จ้ะ แบบมันเป็นความเชื่อแต่สมัยก่อน แบบเขาอันนี้ เชื่อมา ซุมื้อนี้คนบ้านเฮายังนิยมเฮ็ดพิธีสอนขวัญอยู่บ่จ๊ะ หรือว่าลดน้อยลงแล้ว
มี
พิธีสอนขวัญสมัยนี้ มันได้เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนอยู่บ่ แบบทั้งแนวเฮ็ดหรือว่าความเชื่ออิหยัง
บ่ คือเก่า
ยังคือเก่าซุอย่างบ่จ๊ะ
คือเก่าซุอย่าง
โอ้
บ่ได้เปลี่ยน นี่อันเก่านี่ล่ะ
มันเป็นแนวนี้เนาะจ๊ะ ซั้นมื้อนี้หนูขอขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า จ้า
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรและอายุเท่าไหร่คะ
จ้า สวัสดีจ้า คุณแม่ แม่ปัดนะจ๊ะ อายุ 53 ปี
ค่ะ พิธีซ่อนขวัญนะคะ ช่วยสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือชุมชนอย่างไรคะ
ช่วยทางจิตใจ ความเชื่อคือแบบว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุขึ้น เราไปซ่อนขวัญมา ทำให้เหมือนว่าเราไปเรียกขวัญกลับร่าง กลับเข้าสู่ร่างกาย เป็นความเชื่อที่แบบว่ามันทำแล้วมันสบายใจขึ้น
การซ่อนขวัญนะคะ มีผลต่อจิตใจของผู้รับพิธีอย่างไรคะ
เขาก็แบบว่ารู้สึกดี มันเหมือนเอาขวัญกลับมาสู่ตัว แล้วก็มันบางคนก็บอกว่าหายดี ขวัญมันเหมือนกับขวัญอยู่กับ มันอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างนี้ มันก็ดีขึ้น
คนที่เข้าร่วมพิธีต้องปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
คนที่ร่วมพิธีก็ไปก็เหมือนกับที่เราไม่ต้องปฏิบัติตัวอะไรก็ได้ คือตอนที่เราไปทำพิธีน่ะ ก็เรียกแต่ขวัญ เหมือนคนป่วย เรียกคนป่วยเข้ามา คือพูดแต่สิ่งดีๆ ขอจากเจ้าแม่ธรณี คือให้เขาเอาขวัญมาส่งเรากับเหมือนภูตผีปีศาจอย่างนี้ คือถ้าเขาจับไว้เราก็ไปขอเขา เหมือนขอขวัญกลับคืนร่างกาย
มีสิ่งที่ห้ามตอนทำระหว่างทำพิธีไหมคะ
ไม่มี แต่ว่าเขาจะทำพิธีส่วนมากเขาจะทำตอนเย็น คือหลังจาก 4 โมง คือ 16 นาฬิกาขึ้นไป คือจะทำพิธีช่วงนี้ คือเช้ากลางวันคือเขาไม่ทำกัน
ถ้าต้องถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ คุณแม่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับพิธีส่อนขวัญคะ
พิธีส่อนขวัญมันเป็นเหมือนความเชื่อ แล้วก็มันเป็นแบบเชื่อรุ่นต่อรุ่น แล้วก็มันทำให้สบายใจขึ้น แล้วก็ทำแล้วเขาก็รู้สึกดี รู้สึกดีขึ้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลท้องถิ่น
ขอบคุณสำหรับการให้ข้อมูลนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
จ้า
สวัสดีครับ
น้าชื่อหยังจ้า
ชื่ออยุธยา คำพาบุญ
ชื่อเล่นชื่อหยังจ้า
ชื่อใหญ่ครับ
น้าใหญ่อายุจักปีจ้ะ
50 ปี
นี่สิมาถามเกี่ยวกับอันนั้นความเชื่อเกี่ยวกับพิธีส่อนขวัญเด้อจ้ะ อยากรู้ว่าพิธีส่อนขวัญตามความคิดน้าคือจั่งใด แล้วน้าเห็นพิธีนี้หรือว่าเขาเฮ็ดพิธีนี้ตั้งแต่สมัยใดคะ
ก็ตั้งแต่น้าน้อยๆ พุ้นละ ก็เห็นมาเรื่อยๆ แต่ช่วง 20 ปีขึ้นหลังนี่จะเห็นบ่อย แต่ช่วงมาหลังๆ มานี่จะลดลงไปหลาย แล้วพิธีนี่ก็เฮ็ดให้ ก็ดีอยู่ เฮ็ดให้ความสบายใจของคนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ พ่อแม่เพิ่นไปส่อนขวัญให้ ดีทั้งพ่อแม่ <coughs> ดีทั้งพ่อแม่เนาะ สบายใจ
จ้ะ
คนเกิดอุบัติเหตุที่โดนไปส่อนขวัญมา ก็มีความดีขึ้น ดีใจขึ้นนะ
มีแฮงใจขึ้น
มีกำลังใจขึ้นมา จ้ะ ผลดีของการส่อนขวัญก็ได้ แต่ก็ยังลดลง ลดลงกว่าสมัยที่แล้ว 10 20 ปีขึ้นหลัง
แบบมันลดลงกว่าเก่าจากแต่กี้เนาะจ้ะ
แม่น ลดลงกว่าเก่า
จ้ะ แล้วแบบมุมมองของน้าเนาะจ้ะ น้าคิดว่าคนรุ่นใหม่หรือว่าวัยรุ่นสมัยนี้ยังสนใจพิธีส่อนขวัญอยู่หลายบ่ หรือว่าเห็นเป็นแบบเรื่องเก่าๆ แบบความเชื่อเก่าๆ แบบนี้เนาะคะ
สำหรับวัยรุ่นคุมื้อนี้แทบจะบ่รู้จัก วัยรุ่นสมัยใหม่นะครับ แทบจะบ่จัก นอกจากคนที่อายุหลายใน 40 ปีขึ้นไป จะฮู้ดีแนวนี้นะครับ ส่วนคุมื้อนี้แทบจะบ่จักดอก วัยรุ่นสมัยคุมื้อนี้
จ้ะ
แทบจะบ่ค่อยจัก ถ้าบ่เกิดเหตุกับเจ้าของ พ่อแม่พาเฮ็ดนะ แต่ส่วนน้อยเนาะ บางคนเกิดเหตุแล้วก็บ่ไปส่อนขวัญก็มีเยอะแยะ
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณน้าใหญ่หลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ